โอ้โหพี่น้องดูฮะ ดอกบานสวยงามมากๆเลยฮะสีชมพูฮะ เนี่ย สดใสเลยฮะ นี่คือ ดอกว่านรางเงินฮะ ก็ เป็นไม้ที่มีหัวอยู่ใต้ดินฮะตระกูลว่านสี่ทิศฮะ ตอนนี้เริ่มออกดอกกันแล้วฮะ คือ เหมือนกับเข้าสู่หน้าแล้งเขาจะออกดอกเองโดยธรรมชาติของเขาฮะเนี่ย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้านี้น้าเล็กก็ พามาจิบกาแฟ มาชมดอกไม้สวยๆนะไม้มงคลนะออกดอก ไม้ที่ชื่อว่า ว่านรางเงิน นะ มันก็มีว่านรางเงินว่านรางทอง นะแต่ว่าของน้าเล็กมีแค่ว่านรางเงินนะ ก็เป็นไม้ตระกูล ที่มีหัวอยู่ใต้ดินนะเหมือนหัวหอมนั่นแหละ ตระกูลเดียวกับว่านสี่ทิศนะ ดอกก็จะออกใน สี่ทิศทางนะเขาบอกว่า ออกดอกพร้อมกันเมื่อไหร่นะ บานพร้อมกันเมื่อไหร่ก็จะมีโชคมีลาภนะก็ถือว่าเป็นความเชื่อไปนะแต่ว่า เราเห็นดอกเขาเราก็มีความสุขนะ นี่ ออกพร้อมกันเลยฮะ สองช่อนะ มีช่อที่สามกำลังนู่นนะ กำลังแทงขึ้นมาก็มีฮะ ตุ่มๆนะ ก็เป็นไม้ที่ถือว่าปลูกง่ายนะ ก็ฝังฝังไว้ในดินนี่แหละฮะนะไว้ในสวนเนี่ย ถ้าดินดีมันก็ใบสวยงามใบโตแล้วก็ หัวโตนะ พอถึงเวลาที่ มันแล้งนะ มันก็จะแทงดอกออกมานะก็เป็นสัญญาณเตือนว่ามันกลัวที่จะตายกลัวที่จะสูญพันธุ์มันก็แทงดอกออกมา เนี่ย ตระกูลว่านสี่ทิศนะ เดี๋ยวไปดูกันว่า นะต้นเป็นยังไง เทพมิตรก็ปลูกทิ้งไว้ใน สวนเราก็ รวมๆกับพวก ต้นไม้อย่างอื่นนะไม่ว่าจะเป็นพวกกระเจียวเนี่ยกระเจียวเริ่มล้มกันหมดแล้วนะเพราะว่า เขาเริ่มทิ้งต้นแล้วนะ นี่ ตอนนี้ เริ่มแทงช่อดอกออกมาแล้วนู่นนะตรงนั้นก็แทงช่อดอกเดี๋ยวก็จะบาน ก็ปลูกทิ้งๆกันไว้นู่นนะเยอะแยะเลย โน่นนะโน่น อยู่ใต้ร่มเงา นะแบบ เหมือนกับรำไรว่างั้นเถอะนะ ชุ่มชื้นดินดีนะเพราะว่าดินตรงนี้เทพมิตรเขาบำรุงได้ดีมากนะ โดยใช้พวก ใบไม้นะจากสวนป่าตะเคียนบ้างจากใบ หูกระจงบ้างนะ มีอะไรก็เอามาคลุกเคล้านะ ทำให้ดินตรงนี้มันถือว่าค่อนข้างที่จะร่วนซุย ก็เลยเหมาะกับ ไม้พวก ตระกูลที่มีหัวอยู่ใต้ดินนะ เนี่ย ที่เขาเรียกว่า รางเงินนี่ก็คือเนี่ย ตรงกลางของเขาเนี่ยมันจะมีสี ขาวๆนะอยู่เป็นร่องกลางเนี่ย ก็เป็น ไม้ ตระกูลไม้มงคลที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเงินทองนะ หลายคนก็อยากจะหามาปลูก เวลาเขาไปขายนะเขาจะขายแบบเนี้ย กำลังดอกตุมๆนะฮะนะอย่างนั้นเขาจะขายประมาณสักต้นละร้อยต้นละสองร้อยแล้วแต่นะ คนก็จะ มักซื้อกันชอบซื้อกันแบบนี้เพราะว่ามันเห็นผลคือได้ดูดอกเลย แต่ถ้าจะเลี้ยงไว้ ใส่กระถางอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ดูแลยากเหมือนกัน เพราะว่าความชื้นของดิน เราเลี้ยงได้ไม่ค่อยดี รดน้ำบ้างไม่รดน้ำบ้างแห้งบ้างดินแน่นบ้าง มันก็จะไม่ดีสำหรับไม้พวกนี้ เพราะไม้พวกนี้มันชอบ อ่า มีหัวอยู่ใต้ดินแล้วก็ชอบความชุ่มชื้นชอบดินร่วนซุยนะ เนี่ย ดูฮะ ดูลักษณะดอกเขาใกล้ๆนะฮะนะ เนี่ย กลีบดอกเขาจะมีหกกลีบนะฮะ และจะมีเส้น ใยสีชมพู ออกแดงฮะ และจะมี เกสรตัวผู้เกสรตัวเมียออกเนี่ยเหมือนอย่าง เนี่ย สวยๆแบบนี้ สีขาวๆคือเกสรตัวเมียนะ ส่วนปุ่มสีน้ำตาลนะก็คือเกสรตัวผู้ ว่านสี่ทิศเนี่ยดอกของเขาก็จะอาจจะมีถึง ห้าถึงหก ดอก ได้นะ ถ้ามันสมบูรณ์จริงๆมีห้าหกดอกนะนั่นเลยเคย ถ่ายแล้วก็มีถึงหกดอก สวยงามมากๆเลย ส่วนดอกนั้นก็กำลังตุมๆนะนี่ นี่กำลังตุมๆ เขาจะหันหาแสงแดดนะเนี่ย ดอกแรกๆเนี่ยที่บานเนี่ยจะหันหาแสง ก้านดอกของเขาเนี่ยโหก็ ถือว่า ยาวพอสมควรนะอวบยาวสูงประมาณสัก สองฟุตอะ สวยงามฮะสวยงาม เห็นแล้วชื่นใจฮะ ดูแล้วมีความสุข นี่แหละคนที่อยู่กับธรรมชาติเหมือนน้าเล็กก็จะเป็นแบบนี้แหละฮะ มีดอกไม้มีอะไรให้ชื่นชมทุกวัน วันละนิดวันละหน่อยเก็บเกี่ยวเอาสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรามาเป็น แรงบันดาลใจมาเป็นความสุขมาทำให้การดำเนินชีวิตของตัวเองเนี่ย มันเป็นไปในทางที่ดีนะอย่าไป หมกมุ่นกับสิ่งที่มันทำให้จิตใจเราห่อเหี่ยว พอจิตใจเรามีความสุขจิตใจเรารู้สึกสบายเราจะคิดทำสิ่งอะไรมันก็จะ ทำได้แบบรอบคอบนะ ไม่หุนหันพลันแล่นนะมีความละเอียดรอบคอบในการทำงาน โดยเฉพาะงานที่เป็นงานบริการคนอื่นนะก็จะต้อง ใจเย็นนะจะต้องสุขุมนุ่มลึกว่างั้นเถอะ นี่ มุมไหนก็สวยฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะน้าเล็กก็พามา จิบกาแฟแล้วก็ชมดอกไม้สวยๆ ที่เป็นไม้มงคลนะที่ชื่อว่า ว่านรางเงินครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนัย Channel สวัสดีครับ